สวยทำอาหารมาแล้วค่ะ สวยทำอาหารมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฟลิกค่ะ เอมิค่ะ เราจะมาทำอะไรกันคะเจ๊เจ๊
เราจะมาทำยำหมูยอกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องหั่น
เอมี่คะตอนนี้เจเจทำอะไรอยู่คะ
หั่นหมูยออยู่ค่ะ
หั่นหมูยอ ชิ้นประมาณหนาประมาณสักครึ่งเซนโอเค
หนาประมาณครึ่งเซนค่ะ
ค่ะ เอมี่หั่นหมูยอแบบนี้ไปทำอะไรคะ
เอาไปทอดค่ะ
เป็นหมูยอทอดนะคะ ระวังโดนนิ้วด้วยนะคะ
เป็นหมูยอทอดนะคะ
เด็กๆระวังนิ้วนะคะ
เด็กๆระวังนิ้วด้วยนะคะ
มีกำลังหั่นหมูยออยู่ค่ะ
หมูยอแบบนี้เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปทอดค่ะ
แล้วเด็กๆต้องทำไมคะเวลาหั่นของ
ต้องระวัง
นิ้วมือกันนะคะ
ต้องระวังนิ้วมือกัน
เห็นไหมเอมี่จับอย่างนี้ไม่ได้เอมี่ต้องขยับมาหน่อย
ยิ้มหน่อยค่ะ
เรามีคอยช่วยอยู่นะคะ
ค่ะอาม่าลวกอยู่นะคะ
เลยเอามาเร็วๆ
ไม่เห็นอาม่าเลย
เร็ว
จะเร็ว
อาม่าลวกอยู่นะคะ
อาม่าลวกให้นะคะอาม่าคอยลวกหมูยอให้นะคะ
เด็กๆทำไม่ได้นะคะ
ค่ะอ่ะใส่มาน้องอ่ะเด็กๆทำไมนะคะ
เด็กๆทำไม่ได้นะคะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเดี๋ยวลวดมือ
เดี๋ยวลวกมือนะคะต้องให้ผู้ใหญ่ทำเหรอคะ
ต้องให้ผู้ใหญ่ทำค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมายำหมูยอสำหรับเด็กๆเลยนะคะ มีอะไรบ้างคะ
มีหมูยอ
ค่ะ มีหมูยอชีสด้วยค่ะ
มีหมูยอค่ะ
แล้ว
ก็มีน้ำยำสูตรเด็ดของอาม่าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีนี่มะเขือเทศค่ะ แล้ว
หัวหอมใหญ่
แล้วก็มีหัวหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็มีผักขึ้นช่ายค่ะ
เรามายำได้เลยค่ะ เรามายำได้เลยค่ะ
เรามายำได้เลยค่ะ
ค่ะหมูยอ
ลูกขอช้อน
อันนี้ค่ะใส่หัวหอม
ลูกขอตัก
เอมี่ใส่ก่อนต่อไปเจ๊เจ๊ตักมะเขือเทศเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ก็ตักเลย ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อย
หนูไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบก็ต้องหม่ำค่ะมะเขือเทศมีไลโคปีนนะลูกทำให้เราสวยก็อ่อนวัยอยู่เสมอผิวดีลูก
คนจิตเจ๊จะชอบมากเลย
เดี๋ยวขึ้นช่ายนะคะ เราค่อยโรยหน้าตอนสุดท้ายนะคะใส่น้ำยำค่ะ
หนูขอใส่น้ำยำเลยค่ะ
ตักน้ำยำได้
กี่ช้อนคะ
ใส่นี้เอาอันนี้กลับได้ไหมคะ
ค่ะก็ได้ค่ะ
กี่ช้อนคะ
ช่วยกันช่วยกันอ่ะดูซิกี่ช้อนดี
สักสี่ช้อนดูนะ
ต้องสี่ช้อนดู
หนึ่งสองและสามแล้ว สี่
อืม
สาม สี่
อืม โอเคพอยังคะ
พอแล้วค่ะ
แล้วคลุกนะคะเดี๋ยวมาคลุกกันค่ะพอแล้วค่ะ
ห้า
โอเคพอคลุกคลุกคลุก
หก
คนคนคนช่วยกันคนเบาๆค่ะเบาๆ เดี๋ยวให้หมูยอกระเด้งกระดอนออกมานะคะ น่ากินไหมคะน้องเฟย์
น่ากินค่ะ
น้องเอมี่น่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะ
เดี๋ยวชิมก่อนชิมแล้วก็ทำมือ
เดี๋ยวนี้หนูชอบกินมะเขือเทศแล้วค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะแล้วเจ๊เจ๊ล่ะคะ
ชอบตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะใส่ไปครึ่งช่ายหน่อยค่ะ
ใส่ใบขึ้นช่าย
ใช้มือค่ะใช้มือหยิบได้เลยค่ะ
ไม่ชอบอ่ะเอาแค่อันนึงไม่หนูชอบหนูจะใส่หลายๆอัน
ไม่ชอบก็ โอเค
ใส่หมดเลย อุ้ยมันเยอะไปไหมเอมี่
โอเค
มันหอมค่ะไม่เป็นไรใส่
กำลังสวยค่ะ
หนูไม่ชอบ
ไปกินก็กิน
ไม่อ่ะ
โอเค โอเคคลุกคลุกคลุก
ทุกค
ออก
น
รายการทีวีนะทะเลาะกันเหรอเดี๋ยวทัวร์ลงเขาลงหมด
ไม่ อ่ะ
ก็เวลากินหนูก็กินกันแบบว่าที่หนูชอบเยอะหน่อยไม่ชอบก็เยอะนะ
โอ๊ยไม่เป็นไรพอกินก็ไม่ต้องไปกินอันนี้สิ
โอเค
โอ๊ย
ทีนี้
<laughs> จะ
ถ่ายโทรทัศน์นะออกโทรทัศน์นะ
จบรายการไหมเนี่ยยำหมูยอ
โอ๊ยพอกินก็ไม่ต้องไปตัดอันนั้นสิ
คนคน คนคนเริ่ม
โอ๊ย
คนคนอ่ะคนคนคน
หนูชอบอ่ะหนูอยากเปิดเยอะๆ
ชอบให้
ชอบใส่ไปอ่ะ
กิน ใส่ไปแล้วให้หนูกิน
แล้วหนูก็กินอ่ะคนคน
อันไหนไม่กินก็ไม่ต้องกิน มันใส่แล้วหอมๆนะ
คนเสร็จแล้วชิมกันนะคะ ลองชิมค่ะชิมฝีมือตัวเองอ่ะ เป็นไงบ้างคะ บอกด้วยค่ะจะได้รู้ค่ะ
อร่อยมาก
ทำมือ
เป็นไงคะอร่อยไหมคะน้องเอมี่
ทำมือทำมือ
อร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อยมากเอมี่ทำมือด้วยค่ะอร่อยแค่ไหนคะนี่อาเฟ่ทำมือค่ะอร่อยแค่ไหนคะ
แม่หนูทำผักขึ้นค่ะด้วย
โอเค สวัสดีค่ะก่อนชิมค่ะไม่ได้กินจริงๆค่ะชิม
สวัสดีค่ะ
บอกบายบายหมูยำหมูยอของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
ยำหมูยอของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
ยำหมูยอของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย โอเค